สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องคุมพันธ์ค่ะ เอฟ ซี ขานี่ค่ะ วันนี้จะทำมะกรูดเชื่อมค่ะ มาดูกันเลยค่ะ โอ้มะกรูดลูกใหญ่ๆค่ะมะกรูดวันนี้พี่ทองจันทร์พี่สาวคุมพันธ์เก็บมาให้ค่ะ คุมพันธ์ก็ซื้อจากพี่สาว ดูค่ะ เอฟ ซี ค่ะ ลูกใหญ่มากเลยค่ะ มะกรูดสวยมากค่ะ ต้องระวังนะคะ อย่า อย่าให้โดน อย่าให้หนังขาวๆออกหมดนะ ต้องเหลือหนังขาวๆไว้ นี่ค่ะ โอ้โห ลูกใหญ่ ถูกใจคุมพันเลยค่ะ คุมพันชอบลูกใหญ่ๆแบบนี้แหละค่ะ เป็นมะกรูดที่แก่จัด นี่ค่ะ มะกรูดนี่จะฝานเปลือกง่ายกว่ามะนาว เพราะว่าเปลือกเขาหนา นี่ค่ะ วันนี้ก็จะทำมะนาวเชื่อมกับมะกรูดเชื่อมให้ เอฟ ซี ดูนะคะ นี่ค่ะ เอฟ ซี ค่ะ เสร็จแล้วหนึ่งลูก เสร็จแล้วแล้วก็ผ่าตามแนวขวางปึ๊บ นี่ค่ะ ปาดน้ำไหลพี่น้อง ผ่าแนวขวางแบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วหนึ่งลูกค่ะ ลูกใหญ่ ถูกใจมากเลยค่ะ ออกไปเลยค่ะ จวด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 ไปเลย ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมมากดติดตามกดไลค์กดแชร์ วันนี้ไม่ได้พาคุณพ่อไปหาหมอค่ะ คุณสำริดตุลากันก็เข้าไร่อ้อย ไปตัดหญ้าที่ไร่อ้อยเหมือนเดิม ส่วนโคมพันก็ทำคลิป แล้วก็ทำดูแลพ่อแม่ทำกับข้าวให้พ่อแม่ทานตอนเที่ยง คุณพันก็ทำคลิปอยู่บ้านค่ะ นี่ค่ะ โอ้โห สวยเลิศเลยค่ะ สวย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 ผ่าครึ่ง โอ้โห ต้องรับมีดอีกสักหน่อยหนึ่งเลิศฝานต่อค่ะ เอฟ ซี ค่ะ น่าจะเป็นมะกรูดนี่แหละทำเสร็จก่อน เพราะว่ามะกรูดปอกยาก โอปอกง่าย ขอเป็นกำลังใจให้กับ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ให้สู้ๆนะคะ คิดสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนา จะเดินทางไปแห่งหนตำบลใดก็ขอให้ท่านตลอดปลอดภัยด้วยค่ะเด้อ เฮงๆปังๆ โคมพันมาเติมพลังบวกให้กับ เอฟ ซี ค่ะ จะปอกให้ เอฟ ซี ดูห้าลูกค่ะ แล้วเสร็จเรียบร้อยจะอัปเดตให้ดูนะคะ จะได้ไม่ได้ใช้เวลานานเกินไป ปึ๊บ โอ้โห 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 สวยเลิศเลยค่ะ ดูดีๆนะคะ ต้องดูดีๆ ปึ๊บ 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 หั่นใส่เขียงก็ได้นะคะ นี่ค่ะ สามลูกแล้วค่ะ มะกรูดก็ห้าสิบลูกเหมือนกันนะคะ เพราะว่าครูพันบอกพี่สาวน้องสาวว่า เก็บมาอย่างละห้าสิบลูก ได้ทำหนึ่งคลิปพอดีค่ะ มาเด้อค่ะพี่น้องมาเชื่อมมะกรูดน้ำกัน ช่องครูพันตุลากันเด้อค่ะเด้อ ปอกง่ายค่ะ ลูกใหญ่ สี่ลูกแล้วค่ะ ดูค่ะ เอฟ ซี ค่ะ สะอ่อนค่ะ หน่วยย้อยใหญ่พี่น้อง ลูกใหญ่เบ้อเร่อเลยเนี่ย ลูกใหญ่มากเลยค่ะ ขอเป็นกำลังใจให้กับ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ สู้ๆเลยค่ะพี่น้อง เฮงๆปังๆเลยค่ะเด้อ ไม่มีสิ่งใดที่จะได้มาโดยง่าย ต้องผ่านปัญหาอุปสรรคผ่านความยากลำบากต่างๆ เราก็ต้องอดทนค่ะ อดทนอดกลั้น ขยันทำมาหากิน จะได้มีเงินใช้จ่ายในครอบครัวค่ะ ฝานไปเรื่อยๆ ฝานง่ายอยู่ ใช้เวลาน้อยกว่า เปรียบเทียบดูลูกหนึ่งใช้เวลาน้อยกว่าการฝานปอกเปลือกมะนาว ปึ๊บ ดู ดูดีๆนะคะ อืม ต้องให้ครูฤทธิ์รับมีดให้แล้ว ปาดพี่น้อง ลูกใหญ่มากเลยค่ะ เอฟ ซี ขานี่ค่ะ ที่ฝานแล้ว ลูกใหญ่มากเลย สุดยอดเลยค่ะ ให้ เอฟ ซี ดูที่ฝานเปลือกแล้ว อีกลูกนึงนะ หอมหอมได้พี่น้อง นำเปลือกมะกรูดไปไว้ในห้องน้ำ ในห้องน้ำในห้องนอน อือหือหอมเย็นชื่นใจ ใช้ประโยชน์ได้นะคะ เปลือกมะกรูด เปลือกมะกรูดกับเปลือกมะนาว เปลือกมะกรูดนี่จะหอมมาก กุมพันปอกให้ดูหกลูกนะคะ แต่ถ้ากุมพันปอกเสร็จกุมพันจะถ่ายให้ดูแล้วก็ดูขั้นตอนการเชื่อมนะคะ ขอบคุณ เอฟ ซี มากๆเลยค่ะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมมากดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะ ปึ๊บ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  นี่เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะนี่ค่ะ เดี๋ยวกุมพันอัปเดตให้ดูนะคะ ดูค่ะ เอฟ ซี ค่ะ สวยมากเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เอฟ ซี ค่ะ นี่ค่ะมะกรูดกุมพัน ต่อไปก็จะผ่าครึ่งนะคะ ผ่าตามแนวขวางนะคะ เอามาดูกันเลยค่ะ ผ่าเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เอฟ ซี ค่ะ นี่ค่ะ ผ่าครึ่ง ผ่าตามขวางนะคะ ทีนี้เราก็จะบีบน้ำออกนะคะ บีบน้ำกับเมล็ดออก โดยคั้นกับเกลือค่ะ เอฟ ซี ค่ะ เอามาดูกันเลยค่ะ เอามาดูนะคะ เราก็จะใส่เกลือค่ะ เอฟ ซี ค่ะ ใส่เกลือ คั้นรอบที่หนึ่งนะคะ ใส่เกลือสามช้อนโต๊ะ หนึ่ง สอง สาม นี่ค่ะ ใส่เกลือลงไป แล้วก็คั้น คั้นเพื่อที่จะ บีบน้ำออกค่ะ นี่ค่ะ บีบน้ำกับเมล็ดออกค่ะ เอฟ ซี ค่ะ นี่ค่ะ คั้นก่อน คั้นเพื่อที่จะบีบน้ำออก ทีนี้เราก็บีบออกได้เลยค่ะ บีบในน้ำค่ะ เอฟ ซี ค่ะปึ๊บคมพันเอาน้ำใส่ก่อน ได้บีบบีบง่ายขึ้น บีบออกในน้ำเลยค่ะ โอ้ขออภัยค่ะ ขออภัย แช่น้ำแล้วก็คั้นในน้ำเลยค่ะ เอฟ ซี ค่ะ คั้นในน้ำเลย ป๊าบ คั้นในน้ำแล้วก็บีบออก จะบีบง่ายนะคะ คั้นในน้ำเลยค่ะ มะกรูดลูกใหญ่มากเลยนะคะ รุ่นนี้ค่ะ ชุดนี้ค่ะ มะกรูดพี่สาวภูมิพันธ์พี่ทองจันทร์ พี่สาวคนที่ พี่สาวภูมิพันธ์มีสองคนนะคะ ชื่อทองจันทร์กับชื่อดอกล่าม อยู่นาพี่ทองจันทร์ค่ะ นาป้าจ้อยค่ะพี่น้อง บอกว่าให้ ลูกใหญ่ๆมาเลยค่ะ คัดลูกใหญ่ๆมาเลย ก็ห้าสิบลูกค่ะ ห้าสิบลูกจะพอดีเลย เป๊ะ ห้าสิบลูกต่อหนึ่งคลิปค่ะ เอฟ ซี ค่ะ แต่ก็บีบง่ายกว่ามะนาวนะคะ มะนาวเนี่ยจะบีบยาก มะกรูดบีบง่ายกว่า บีบง่ายแล้วก็คั้นง่ายกว่า บีบน้ำกับเมล็ดออก ถ้าบีบในน้ำเนี่ยจะบีบได้ง่าย เป็นสูตรกุมพันนะคะ บีบในน้ำเกลือใส่ไข่เกลือลงไปสามช้อนโต๊ะ ทำให้อ่อน อ่อนแล้วก็บีบง่าย ห้าสิบลูกก็ประมาณร้อยชิ้นค่ะ ร้อยชิ้น ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชม มากดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะ บีบออกเลยค่ะ เอฟ ซี ค่ะ เราแช่น้ำเลยนะคะ แช่น้ำเกลือเลย แช่ด้วยบีบด้วยไปพร้อมกันเลยค่ะ ไม่ต้องคั้นก็ได้ค่ะ รอบแรก เพราะว่าเรายังเรายังไม่ได้นำน้ำออก นำไอ้น้ำกับเมล็ดออก นำน้ำกับเมล็ดออกเราค่อยคั้นดีๆ อันนี้คือมันกับแช่น้ำเกลือให้ให้อ่อนให้บีบง่าย ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชม มากดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะ กุมพันจะทำมะกรูด เชื่อมมะกรูดนะคะ เชื่อมมะกรูดแล้วก็เชื่อมมะนาวค่ะวันนี้ค่ะ เชื่อมทีละอย่าง เราต้อง เราต้องผ่าตามแนวขวางนะคะ ถ้าเราผ่าตามแนวยาวเนี่ย จะบีบยากมาก บีบเมล็ดกับบีบน้ำออกยากมาก อ่ามาดูค่ะ เอฟ ซี ค่ะ กุมพันนำน้ำกับเมล็ดออกเรียบร้อยค่ะ ทีนี้เราจะมาคั้นค่ะ อันนี้เป็นการคั้นรอบที่หนึ่งนะคะ รอบแรกก็คือแช่ แช่น้ำเกลือยังไม่ได้คั้นนี่ค่ะ เริ่มคั้นเลยค่ะ รอบที่หนึ่ง ใช้เกลือสามช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็คั้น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  คั้นเพื่อที่จะให้มะกรูด ลดความขม ลงนะคะ นี่ค่ะ พอแล้วค่ะ ล้างออกค่ะ ล้างออกได้เลยค่ะ มาดูค่ะ เอฟ ซี ค่ะ ล้างออกค่ะ คั้นรอบที่หนึ่งล้างออก จะประมาณสามน้ำค่ะ สามสามครั้งค่ะ คั้นสามครั้ง มาดูนะคะ ล้างแล้วก็ปั้นให้สะเด็ดน้ำ เตรียมคั้นรอบที่สองค่ะ เมล็ดที่เขาหลงเหลืออยู่เขาจะค่อยๆออก คั้นสามน้ำก็คั้นสามครั้งก็หมดพอดีค่ะเมล็ด จะมีเมล็ดหลงเหลืออยู่ยังออกไม่หมด อ้าว ต่อไปคั้นรอบที่สองค่ะ เอฟ ซี ค่ะ เกลือสามช้อนโต๊ะเหมือนเดิมค่ะ รอบที่สองนะคะเนี่ย ช้อนพูนไปเลย คั้นค่ะ คั้นเพื่อที่จะให้เปลือกมะกรูด ลดความขม นี่ค่ะ คั้นเกลือรอบที่สองค่ะ อ้าวพอแล้วค่ะ แล้วก็ล้างออกอีก ล้างออกนะคะ เอฟ ซี ค่ะ เปิดน้ำล้างเลยค่ะ แล้วก็ล้างล้างล้างออกได้เลยค่ะ สองรอบแล้วนะคะ แล้วก็จะเป็นรอบสุดท้ายค่ะ แล้วเราก็ปั้นขึ้น ให้สะเด็ดน้ำ กุมพันใช้กระมังรองนะคะ เอามาดูค่ะ รอบที่สามค่ะ รอบที่สามนะคะ ปึ๊บ ใส่เกลือสามช้อนโต๊ะ อันนี้คือการคั้นรอบที่สามค่ะ นี่ค่ะ บีบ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 ไม่ต้องบีบแรงมากหรอกค่ะ นี่ค่ะ แค่นี้ก็พอ ทีนี้เราก็ล้างประมาณสองสามน้ำให้ให้น้ำใสเลยค่ะ เอฟ ซี ค่ะ นี่ พอแล้วค่ะ ทีนี้เราก็ล้างน้ำประมาณสามน้ำ ทีนี้เรามาดูนะคะ เอฟ ซี ค่ะ วันนี้คุมพันไม่แช่น้ำเกลือนะคะ หลังจากที่คั้นเกลือสามครั้ง ครั้งละสามช้อนโต๊ะ แล้วก็ล้างให้ สะอาดนะคะ ล้างให้น้ำเป็นน้ำใสอะค่ะ แล้วก็ปั้นให้สะเด็ดน้ำ แล้วทีนี้ก็มาเชื่อมเลยค่ะ คุมพันไม่แช่เกลือนะคะ รอบนี้ค่ะ เราจะมาดูกันว่าจะสวยเลิศไหมคะ ดูนะคะ สูตรภูมิพันธ์นะคะ มะกรูด มะกรูดลูกใหญ่ห้าสิบลูกเนี่ย ภูมิพันธ์ใช้เกลือ ใช้เกลือหนึ่งช้อนโต๊ะเวลาเชื่อมนะคะ น้ำตาลทรายแดง ใส่น้ำตาลทรายแดงลงไปหนึ่งกิโลค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ น้ำตาลทรายแดงหนึ่งกิโลกรัม ใส่น้ำเชื่อมค่ะ คำพันธ์ใส่น้ำเชื่อมด้วยนะคะ ใส่น้ำเชื่อมลงไปเลยค่ะ ใส่น้ำเชื่อมลงไปเลยค่ะ วันนี้ใส่น้ำเชื่อม ลองใส่น้ำเชื่อมดู หนึ่งถุงเลยค่ะ ก็จะเป็นสี่ เป็นแปดร้อยมิลลิลิตร ใส่ลงไปเลยค่ะ เพราะว่าคุมพันไม่ได้แช่น้ำเกลือนะคะ ลองใส่น้ำเชื่อมลงไป แปดร้อยเลยค่ะ หนึ่งถุงพอดีค่ะ แปดร้อยมิลลิลิตร ปึ๊บ เสร็จเรียบร้อยใส่เกลือ เกลือหนึ่งช้อนโต๊ะใส่ไปเลยค่ะ แล้วก็น้ำดื่มสะอาด ใส่น้ำดื่มสะอาดลงไปด้วย หนึ่งลิตร น้ำดื่มสะอาดหนึ่งลิตรค่ะ อันนี้คือห้าร้อยมิลลิลิตร พันมิลลิลิตร โอเคครบ เรียบร้อยค่ะ เอฟ ซี ค่ะ ทีนี้เราก็จะเคี่ยว เคี่ยวในไฟที่เป็นไฟ ไฟกลางก่อนนะคะ ไฟกลางก่อนแล้วก็ลดลงมาเป็นไฟอ่อน นี่ค่ะ คำพันธ์จะตั้งไฟ ไฟกลางก่อน นี่ค่ะ เอฟ ซี ค่ะ ส่วนผสมนะคะ วันนี้คือ น้ำตาลทราย หนึ่งกิโลกรัม น้ำเชื่อม แปดร้อยมิลลิลิตร ก็คือน้ำเชื่อมหนึ่งถุง เกลือหนึ่งช้อนโต๊ะ แต่ว่าวันนี้ครูพันธุ์ไม่ได้แช่น้ำเกลือนะคะ ครูพันธุ์ไม่ได้แช่น้ำเกลือเลย คือหลังจากที่คั้นสามรอบล้าง ล้าง เอ่อ ให้น้ำใส ล้างจนน้ำใสประมาณสามครั้งอะค่ะ คั้นสามรอบแล้วก็ล้างน้ำสามครั้ง ก็จะมีเมล็ดหลงเหลืออยู่นิดหน่อย เดี๋ยวเราค่อยตักออก นี่ค่ะ เอฟ ซี ค่ะ ทีนี้เราก็ลงมือเชื่อมได้เลยค่ะ นี่ค่ะ เอฟ ซี ค่ะ ใส่หม้อเชื่อมเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวครูพันธ์จะมาอัปเดตให้ เอฟ ซี ดูเป็นระยะระยะนะคะ การเชื่อมมะกรูดนะคะ เอฟ ซี ค่ะ อ่า เอฟ ซี ขามาดูค่ะ ครูพันธ์อัปเดตให้ดูค่ะ นี่ค่ะ การเชื่อมมะกรูดครูพันธ์ค่ะ เอฟ ซี ค่ะ นี่ค่ะ สูตรครูพันธ์ปักไว้ใต้คลิปนะคะ วันนี้หลังจากขั้นไออ่ามาดูนะคะ เอฟ ซี ค่ะ มะกรูดเชื่อมค่ะ สูตรเด็ดเคล็ดลับช่องคมพันธุ์ตุลากันค่ะ วันนี้คมพันธุ์คั้นเกลือสามรอบนะ แต่ละรอบก็ใส่เกลือสามช้อนโต๊ะนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ล้างน้ำให้สะอาดจนน้ำใสค่ะ แล้วก็ปั้นให้สะเด็ดน้ำแล้วก็นำมาเชื่อมเลยค่ะ วันนี้ค่ะ คมพันธุ์ไม่ได้แช่น้ำเกลือหลังจากที่คั้นเสร็จนะคะนี่ค่ะ เราลองมาดูกันวันนี้ว่าว่าจะหวานฉ่ำไหมคะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมมากดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะ อัปเดต อัปเดตมะกรูดเชื่อมให้ เอฟ ซี ดูค่ะ นี่ค่ะ เริ่มเปลี่ยนสีแล้วค่ะ เอฟ ซี ค่ะ เริ่มสีใสๆขึ้นมาแล้วค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมมากดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้องเลยค่ะ มะกรูดเชื่อมด้วยค่ะพี่น้องมะกรูดเชื่อมสูตรเด็ดเคล็ดลับช่องคมพันตุลากันค่ะ เอฟ ซี ค่ะมาดูค่ะ ใกล้จะพอแล้วค่ะนี่ค่ะ เชื่อมมะกรูดค่ะมะกรูดเชื่อมค่ะ สูตรเด็ดเคล็ดลับช่องคมพันตุลากันค่ะ นี่ค่ะ เอฟ ซี ค่ะ สีสวยเลยค่ะ อีกนิดนึงนะคะ เวลาเชื่อมเสร็จเขาจะได้ จะได้น่าทานค่ะ ให้ให้แข็งนิดนึงนะคะ ก็จะอร่อยค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมมากดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เอฟ ซี ค่ะ นี่ค่ะมะกรูดเชื่อมโคมพัน สูตรเด็ดเคล็ดลับช่องโคมพันตุลากันสวยงามค่ะนี่ค่ะ มะกรูดเชื่อมมะกรูดเชื่อม ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมมากดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้องนี่ค่ะ สวยงามเลยค่ะ เอฟ ซี ค่ะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะ นี่ค่ะ สวยงามเลยค่ะฉ่ำๆเลยค่ะ เอฟ ซี ค่ะนี่ค่ะ ฉ่ำๆหวานๆ กินกับกาแฟก็อร่อยค่ะ กินเป็นอาหารว่างก็สุดยอดเลยค่ะ เอฟ ซี ค่ะนี่ค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมมากดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะ สุดยอดเลยค่ะ อร่อยเลิศรสอร่อยเลิศรส นี่ค่ะ สวยงามค่ะ เอฟ ซี ค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเลยค่ะ พบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ